ขอเรียนเชิญญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสร้างโรงพยาบาลวัดหนองขาน แต่ศรัทธาของคุณคือธุรกิจของเรา เพราะนี่คือสาธุสองช่วงนี้จ่าย Netflix ผ่าน TrueMoney ครั้งแรกได้รับเงินคืนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมีสิทธิ์รับ iPhone สิบเจ็ด และของรางวัลอื่นๆอีกเพียบ เดี๋ยวมาบอกวิธีสมัครท้ายคลิป iQIYI Viu WeTV และแอปอื่นๆ รวม สิบสอง แอปก็ได้เหมือนกันค่ะ ภาคนี้ยกระดับเป็นเมกะโปรเจกต์บุญเพราะสสเอผู้ทรงอิทธิพลและต้องการคะแนนนิยม เลยต้องใช้ฝีมือในการทำธุรกิจพุทธพาณิชย์ของเด็กกลุ่มนี้ บังคับให้พวกเขาต้องหาเงินบริจาคให้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทในเวลา หก เดือนเพื่อสร้างโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งถ้าทำไม่ได้อาจจะต้องเดิมพันด้วยชีวิต พวกเขาก็เลยต้องสร้าง branding โกยศรัทธาให้ได้มากที่สุด ร่วมมือกันทั้งพระนักการเมืองนักการตลาด มีการจัดอีเวนต์ชกมวย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า หรือนี่จะเป็นแผนการของวินกับเกมที่จะหักหลังสสเอเพื่อเอาตัวรอดกันแน่ แต่ท่ามกลางความเข้มข้นพระดลที่ตัดสินใจทิ้งวัดไว้กลางทาง ซึ่งออกมาตามหาโยมเดียที่หนีไป ซึ่งทางคู่ก็ได้เจอกันอีกครั้งจริงๆค่ะ ก็น่ารุ้นมากว่ารักแท้ของทิดดลจะดูแลได้ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะกล้ากลับไปเกี่ยวข้องกับวัดอีกหรือเปล่า ภาคนี้ไม่ใช่แค่การหาเงินเพื่อปลดหนี้เหมือนภาคแรกแล้วค่ะ แต่มันยกสเกลใหญ่ขึ้นมาก เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอิทธิพลการเมืองท้องถิ่น และอาจจะไปถึงคดีอาชญากรรมที่ซับซ้อนและมีเดิมพันสูงสุดๆ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจุดจบของวินเกมและเดียจะเป็นยังไง สี่ ธันวาคมนี้ทาง Netflix สมัครสมาชิกและชำระแอปดูซีรีส์ผ่าน TrueMoney ครั้งแรกก็รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย และถ้าใครแต้มบุญถึงดวงดีอาจจะได้เป็นเจ้าของ iPhone สิบเจ็ด หรือรับสิทธิ์เงินคืนไว้ดูซีรีส์นาน หนึ่ง ปีไปเลยก็ได้ค่ะ ขั้นตอนก็แค่เปิดแอป TrueMoney เลื่อนหาแบนเนอร์กิจกรรม สมัครแพลตฟอร์มบันเทิง กดเข้าไปที่แบนเนอร์แล้วกดรับสิทธิ์ กดรับสิทธิ์ได้เฉพาะคนที่ไม่เคยจ่ายแอปใดเลยใน สิบสอง สตรีมมิ่งที่เข้าร่วมรายการเท่านั้นนะ เมื่อกดรับสิทธิ์แล้วก็ไปจ่ายได้เลย แต่ต้องเลือกจ่ายผ่าน TrueMoney เท่านั้นนะ แล้วจะได้รับเงินคืนเข้าอัตโนมัติเลย รีบไปสมัครกันนะคะ โปรนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้นนะ